วันนี้เรามาอยู่กับ F สิบห้า J ครับ เครื่องบินขับไล่ top rank จากสายวิจัยญี่ปุ่น มันจะคุ้มค่าเวลาการปั่นสายวิจัยของคุณมากแค่ไหน เรามาดูกันเลยครับ จากการสูญเสียเครื่องบินเป็นจำนวนมากในช่วงสงครามเวียดนามนะครับ เริ่มทำให้อเมริกานะครับตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินลำใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเครื่องบินอย่าง เอฟ สี่ Phantom จนถึงขีดสุดความสามารถของมันแล้ว ในช่วงต้นยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมของสหรัฐครับที่ไปเจอเครื่องบินลำใหม่ที่โซเวียตกำลังพัฒนาอยู่ นั่นก็คือมิกกี้สิบห้า Foxbat โดยในฝั่งอเมริกานะครับมีการสันนิษฐานว่ามันจะต้องเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องแคล่วสูง แทนที่จะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการสกัดกั้นโดยได้มีการเร่งพัฒนาเครื่องบิน fighter ขึ้นมาลำใหม่ครับในโครงการ เอฟ เอ็กซ์ โดยมีผู้แข่งขันเข้ามากมายครับ แต่สุดท้ายทางกองทัพอากาศของสหรัฐก็ได้เลือกโมเดลของ McDonnell Douglas โดยตัวต้นแบบแรกนะครับของ เอฟ สิบห้า เอ ได้ขึ้นบินในช่วงกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยดีไซน์หลักๆของมันนะครับจะเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่ให้กำลังโดยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย จำนวน สอง เครื่องยนต์ครับให้กำลังขับมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกรัมและมีอัตราแรงขับต่อน้ำหนักครับมากกว่า หนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าเครื่องบินมันสามารถที่จะบินขึ้นในแนวดิ่งได้เลย และบวกกับระบบควบคุมการบินครับแบบ Fly by wire และการควบคุมพื้นที่การบินแบบไฮดรอลิกทำให้เครื่องบินนั้นนะครับมีความคล่องตัวที่สูงมากๆ และได้มีการดีไซน์ช่องรับลมขึ้นมาครับเพื่อที่จะสามารถปรับองศาได้ตามมุมปะทะของเครื่องบิน และเรดาร์เซตใหม่ครับ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบสาม ที่ในยุคนั้นครับถือว่าเป็นเรดาร์ที่มีความทรงพลังและทันสมัยเอามากๆ โดย เอฟ สิบห้า เอ แบบที่นั่งเดี่ยวครับเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐครั้งแรกในช่วงมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และตัว เอฟ สิบห้า เองครับก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาตามปีไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่ได้รับความนิยมเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ด้วยนะครับ โดยตลอดการใช้งาน เอฟ สิบห้า ในทั่วโลกนะครับ เอฟ สิบห้า นั้นได้เคยยิงเครื่องบินของศัตรูร่วงไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่ ลำ แล้วก็มีบางลำนะครับที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้มาด้วย แต่ว่า เอฟ สิบห้า นะครับไม่เคยถูกยิงตกจากการสู้รบเลย แม้แต่ลำเดียวครับ จึงทำให้สมญานามไร้พ่ายของ เอฟ สิบห้า ก็ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ครับ โดย เอฟ สิบห้า เจ ของญี่ปุ่นนะครับเป็นการผลิตใช้เองภายใต้สิทธิบัตรของ Mitsubishi Heavy Industry นะครับ โดยเครื่องบินทดสอบครั้งแรกในช่วงมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และก็ยังเข้าประจำการอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ โดยเครื่องบินที่เราได้ในเกมนะครับคือ เอฟ สิบห้า เจ เครื่องบิน Jet Fighter ในสายวิจัยญี่ปุ่นครับ rank ที่ แปด Battle Rating สิบสองจุดสาม จริงๆในช่วงที่เขาเปลี่ยน Battle Rating กันผมคิดว่าเขาน่าจะเพิ่มไปเป็น สิบสองจุดเจ็ด ด้วยซ้ำแต่ว่าเออมันก็ไม่เพิ่มฮะก็ดีเหมือนกัน เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่มันได้กันเลยครับ นักบินนะครับจะได้ ซี ซี ไอ พี แล้วก็ Radar Gun Sight สำหรับอาวุธทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นจรวดแล้วก็ระเบิด ถือว่าเป็นปกติทั่วไปแล้วครับสำหรับเครื่องบิน top rank แบบนี้ มาดูในส่วนของ Radar Set ของมันกันเลยครับ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบสาม เป็น Radar Set ที่มีทั้งโหมด Search แล้วก็ Track โดยปกติครับ ใช้งานคลื่นความถี่ในย่าน I-band มีระยะอยู่ที่ประมาณ ห หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ มีโหมด search ให้ใช้อยู่ทั้งหมด สี่ แบบครับ search ปกติแล้วก็ Pulse Doppler ทั้ง สาม แบบ มี ไอ เอฟ เอฟ บี วี อาร์ เอ ซี เอ็ม แล้วก็สามารถนำวิถีจรวดเรดาร์ได้ด้วยครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์สำหรับ Radar Slaving สำหรับจรวด ไอ อาร์ ได้ด้วยครับ แต่ก็ยังไม่มี เอช เอ็ม ดี นะ แน่นอนอ่ะ มันรุ่นแรกๆอะเนาะ อาวุธติดตัวของ เอฟ สิบห้า เจ นะครับ นั่นก็คือ เจ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง Vulcan ปืนสไตล์ Gatling หก ลำกล้องครับ ติดตั้งบริเวณด้านข้างของช่องรับอากาศทางขวาของเครื่องบินนะครับ ให้กระสุนมาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ นัดครับ ส่วน Ammo Belt ที่แนะนำก็ Air Target นะครับ ถ้าจะเอาไปยิงเครื่องบินอยู่แล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยครับ เพราะว่ามีกระสุนให้เยอะ แล้วก็มีอัตราการลั่นกระสุนที่เร็วมากๆ และปืนเองมันก็มีความแม่นยำที่สูงมากๆเลยครับ แถมยังมี ซี ซี ไอ พี แล้วก็เรดาร์กันไซให้ใช้งานได้ด้วย แต่ในเมื่อปืนมันติดตั้งเยื้องไปทางขวานิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินเล็กๆน้อยๆครับ แต่พอใช้ไปนานๆก็น่าจะชินเองครับ ในส่วนของ Counter Measure ครับ ให้มาสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ ลูกกันเลยทีเดียว ถือว่าให้มาเยอะพอสำหรับการใช้งานแน่นอนครับ มาดูในส่วนของ loadout ของมันกันเลยครับ โดยรวมแล้วนะครับ เอฟ สิบห้า เจ จะเน้นไปทางการใช้งานในการต่อสู้ทางอากาศซะมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยเน้นการโจมตีภาคพื้นสักเท่าไหร่ โดยอาวุธของมันนะครับก็จะประกอบไปด้วยจรวด ไอ อาร์ ทั้ง สาม แบบ จรวดเรดาร์หนึ่งแบบ ระเบิดธรรมดา สอง ชนิดครับ Mark แปดสิบสอง และ Mark แปดสิบสี่ แล้วก็ระเบิดนาปาล์มอีก หนึ่งเซตครับ แล้วก็มี drop tank มาให้ สาม ถังครับ โดยอาวุธเริ่มต้นของคุณนะครับนั่นก็คือ เอ็ม ไนน์ แอล มันเป็น missile ไอ อาร์ แบบ all aspect ครับ มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีครับ เลี้ยวได้ สามสิบ จี แต่เนื่องจากว่ามันไม่มี ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม ครับ ก็มันยังสามารถที่จะโดนเป้าล่อแบบ flare ได้อยู่ ก็ถือว่าเป็นอาวุธเริ่มต้นที่ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ครับ และจรวด ไอ อาร์ ที่คุณสามารถอัปเกรดไปได้ครับคือ เอ็ม ไนน์ เอ็ม รูปร่างหน้าตาและประสิทธิภาพก็เหมือนกับ เอ็ม ไนน์ แอล เกือบทุกประการเลยครับ แต่จะต่างกันตรงที่ เอ็ม ไนน์ เอ็ม ครับใช้มอเตอร์จรวดที่ไม่มีควันครับ ฉะนั้นตอนที่ยิงออกมาครับศัตรูของคุณนั้นจะมองหาจรวดแบบนี้ได้ค่อนข้างยาก และอีกอย่างหนึ่งครับที่อัปเกรดเข้าขึ้นมาครับนั่นก็คือ ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม ครับหรือก็คือตัวต้าน flare นั่นแหละครับ มันถือว่าช่วยต้าน flare ได้ระดับหนึ่งเลยครับ ทั้งจากด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าในบางครั้งนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกๆนะครับ คุณอาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นว่าจรวดของเรานั้นมันนำทางไปทางทิศไหน แล้วมันจะโดนเป้าหมายหรือเปล่า และถึงแม้จะมี ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม ครับ มันก็ยังสามารถที่จะโดน flare ได้อยู่ดี แต่อาจจะยากขึ้นนิดนึงครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีครับ แล้วก็เป็น missile อันหนึ่งที่ใช้งานได้สนุกมากเลย แต่ก็ยังไม่พอครับ เรายังที่จะสามารถอัปเกรดไปเป็น missile ไอ อาร์ แบบใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาในเกมได้อีกด้วย นั่นก็คือ เอ เอ เอ็ม สาม ครับ เป็น missile ไอ อาร์ ครับ แบบ all aspect ที่สามารถในใน stat card นะ มันเขียนว่าเลี้ยวได้ สี่สิบ จี แต่มันแค่เลี้ยวดีกว่า เอ็ม ไนน์ เอ็ม นิดหน่อยนะครับ แต่ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะครับ นั่นก็คือระยะของมันครับ เนื่องจากดีไซน์หางเสือของ missile ตัวมันครับทำให้มีแรงต้านอากาศที่น้อยมากๆ จึงทำให้ missile เนี่ยมีระยะที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ และบวกกับมันก็มี ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม เหมือนกันครับ แต่ว่าจะ ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม ของมันนะครับจะ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับ เอ็ม ไนน์ เอ็ม มากเลยครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนึ่งใน missile ที่น่ากลัวมากๆเลยครับอ๋อแล้วก็มันสามารถบรรทุก missile ไอ อาร์ ไปได้ สี่ ลูกนะครับบริเวณใต้ปีก ในส่วนของ missile เรดาร์ที่มันได้นะครับ นั่นก็คือ เอ็ม เซเว่น เอ็ม Sparrow เป็น missile แบบ Semi Active Radar Homing นะครับ สามารถเลี้ยวได้สูงสุด ยี่สิบห้า จี และมีระยะที่ค่อนข้างไกลพอสมควรครับ ถือว่าเป็น missile เรดาร์แบบมาตรฐานครับ ที่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับมันอยู่แล้วครับ เพราะว่าประสิทธิภาพการใช้งานของมันก็แทบจะไม่ต่างกับ เอ็ม เซเว่น เอฟ Sparrow เลยครับ แต่ก็แน่นอนครับจากประสบการณ์หลายๆ คนที่ผมเห็นบ่นกันในกลุ่ม War Thunder ก็ Sparrow มันทำงานแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออะไม่รู้สิ บางทีมันก็เลี้ยวไปขึ้นฟ้าบ้างบางทีก็ลงดินบ้างอะไรเงี้ยมันก็งงๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เห็นว่าคุณมีทางเลือกอะไรนะครับ ก็ใช้ใช้ไปเถอะครับ โดยคุณสามารถพก Sparrow ไปได้ สี่ ลูกครับบริเวณใต้ท้องเครื่อง อีกหนึ่งข้อแตกต่างนะครับของ เอฟ สิบห้า เจ เทียบกับ เอฟ สิบ ห้า เอ ของอเมริกา แล้วก็ Bus ของอิสราเอลนะครับ ก็คือใน loadout นะครับ มันจะไม่มีระเบิดนำวิถีแบบ จี บี ยู แปด มาให้ใช้นะครับ ก็ผมไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ถ้าแลกกับ เอ เอ เอ็ม สาม ผมไม่ได้เอาเครื่องเครื่องนี้ไปเล่น แคส อยู่แล้วอะเนาะมาในส่วนของประสิทธิภาพการบินของ เอฟ สิบห้า กันเลยครับ ตัวเครื่องยนต์ของมันนะครับ Ishikawa Harima เอฟ หนึ่งร้อย เป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังขับได้แบบผมเรียกว่ามหาศาลเลยดีกว่า จากการ take off จากรันเวย์ผมบอกเลยว่าใช้เวลาสั้นมากๆเลย และการบินธรรมดานะครับ แค่กระพริบตาแป๊บเดียวคุณก็ทะลุกำแพงเสียงแล้ว แล้วอัตราการไต่ระดับของเครื่องบินเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ และเครื่องยนต์เองถึงแม้ว่าจะแรงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าน่าแปลกใจครับที่มันใช้น้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ คือมันประหยัดน้ำมันกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ แต่เรื่องน้ำมันเนี่ยแหละครับที่จะมีผลกระทบเกี่ยวกับการบินของคุณมากพอสมควร เอฟ สิบห้า นะครับ โดยปกติแล้วมันสามารถพกน้ำมันไปได้ในจำนวนที่ค่อนข้างมาก และจำนวนที่ค่อนข้างมากที่ผมหมายถึงนะครับ นั่นก็คือมันหนักพอที่จะส่งผลกับความคล่องตัวของเครื่องบินได้อย่างชัดเจนเลยครับ ฉะนั้นก็ควรที่จะเลือกจำนวนน้ำมันไปให้เหมาะสมด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งครับที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำมากกว่า นั่นก็คือตัวเลือกของ drop tank ครับ คุณสามารถที่จะเอาน้ำมันในตัวถังของคุณเนี่ยไปได้น้อย แล้วก็พก drop tank ไปแทนก็ได้ พอถึงเวลาไม่ได้ใช้ก็ปล่อย drop tank ทิ้งลงไปเลยก็ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งผมว่า drop tank ของ เอฟ สิบห้า แม่งดูโคตรเท่เลยอะเวลาเอามาติดแล้วอะในส่วนของการควบคุมเครื่องบินครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลย เนื่องจากระบบ Fly by Wire ของมัน ขนาดที่ใหญ่ของ เอฟ สิบห้า ก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเครื่องบินนั้นมีประสิทธิภาพการบินสูงสุดในทุกช่วงความเร็วเลยครับ การจะไป dogfight กับเครื่องบินลำอื่นก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรมากครับ ขนาดซู ยี่สิบเจ็ด ก็พอสู้ได้หน่อยครับ แต่ถ้าไปเจอกับพวกกิฟเพนก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับ และอีกหนึ่งปัญหานะครับที่หลายคนน่าจะเจอนั่นก็คือปัญหาปีกขาดนั่นแหละครับ อาจจะไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการบินของคุณด้วย แต่ข้อระวังง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่พยายามอย่ากดหัวลงในความเร็วสูงก็พอครับ อย่าให้มันเกิด negative G ขึ้น เพราะโดยปกติแล้ว เอฟ สิบห้า นี่ถือว่าทนแรง G ได้มากอยู่พอสมควรเลยครับ ส่วนตัวช่วยอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่น Air Brake ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพพอสมควรครับ ถ้าคุณต้องการที่จะลดความเร็ว และเครื่องบินก็ไม่มี Combat Flap มาให้ใช้นะครับ แต่เอาจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้อะเครื่องบินมันเลี้ยวโคตรดีอยู่แล้วอะส่วนการใช้งานใน Air Battle นะครับ ก็ถือว่ามีแท็กติกการใช้งานที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการ dogfight ธรรมดา หรือว่า บี วี อาร์ นะครับ ก็คือการปล่อยจรวดในระยะนอกสายตา แต่โดยรวมๆแล้วเครื่องบินมันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับกับประสิทธิภาพของมัน รวมไปถึงการป้องกันภัยของมันด้วยครับ อย่าง อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ที่มันให้มาก็ถือว่าระบุศัตรูได้ค่อนข้างละเอียดครับ แล้วก็สามารถตรวจจับ missile เรดาร์ของศัตรูได้ด้วยครับอ๋อแล้วก็เรื่องปีกขาดอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าปีกคุณขาดขึ้นมาเรดาร์คุณจะไม่สามารถใช้ได้เลย ด้วยเหตุผลประการใดผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่อย่างน้อยถ้าปีกคุณขาดไปข้างหนึ่งถ้าคุณยังพอทรงตัวได้ก็พอบินกลับได้อยู่ครับ เหมือนกับชีวิตจริงนะชีวิตจริงมันมีเครื่องบินลำหนึ่งที่ปีกมันขาดอะแล้วก็บินกลับมา landing ได้เฉยเลย ตัวประสิทธิภาพในการ landing ของ เอฟ สิบ ห้า เจ นะครับถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ landing ได้ง่ายมากๆเลย โดย landing gear ของมันถือว่าแข็งแรงมากๆเลยครับ คุณสามารถที่จะปล่อยมันได้ด้วยความเร็วต่ำกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เอาตรงๆเหอะคุณไม่ได้ landing ด้วยความ speed ขนาดนั้นหรอก และ landing flap ของมันก็จะเปิดได้ที่ประมาณต่ำกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ คุณมี air brake ที่สามารถที่จะช่วยลดความเร็วเครื่องบินได้ค่อนข้างดีมากเลย และคุณเองก็มี arrestor hook ให้ใช้งานด้วย แต่คุณไม่ได้ใช้หรอก แต่เครื่องบินไม่มี drag chute ให้นะครับ ฉะนั้นระยะการ landing ก็อาจจะยาวนิดนึงครับ โดยรวมแล้ว เอฟ สิบ ห้า เจ นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องบิน top rank ที่ดีมากๆเลยลำหนึ่ง ผมให้ว่าดีกว่า เอฟ สิบ ห้า เอ แล้วก็บัสของอิสราเอลอีกนะครับ หรือเอาง่ายๆ อาจจะเป็นเครื่องบิน สิบสองจุดสาม ในตอนนี้นะครับ ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับในการปรับ บี อาร์ แบบใหม่ ที่ย้ายเครื่องบินลำอื่นอย่างพวกซู ยี่สิบเจ็ด เอฟ สิบ หก ซี หรือว่า Gripen ขึ้นไป สิบสองจุดเจ็ด นะครับ คุณมีโอกาสที่จะเจอ down tier ด้วย แล้วแน่นอนว่าคุณจะต้องเจอบ่อยแน่นอนครับ สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ย คุณเองก็รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างนั้นครับ เอฟ สี่ เอส มี ยี่สิบสาม เอ็ม แอล หวานหมูนะทีนี้ ฉะนั้นในตอนนี้นะครับ ณ patch ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ผม enjoy ในการเล่นมาก ๆ เลย ก็รอจนกว่าในอนาคตนะครับ ไกจินจะได้เพิ่ม missile Fox สาม ขึ้นมาให้กับเครื่องบิน เอฟ สิบ ห้า หรือว่าเครื่องบินลำอื่นๆได้ใช้กัน ก็อย่างเช่นพวก AMRAAM พวก อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อะไรพวกนั้นนะครับ หรือถ้าฝรั่งเศสอังกฤษมีอะไรอะมีแบบพวก Meteor ป่ะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอนาคตของ เอฟ สิบ ห้า เจ ก็ผมเดาว่าก็น่าจะเพิ่ม เอ เอ เอ็ม สี่ เข้ามานะครับ คือ เอ เอ เอ็ม สี่ เอาง่ายๆมันก็คือ AMRAAM นั่นแหละครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับ เอฟ สิบ ห้า เจ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
But the wide blue sky.